บ้านพบพระกลาง หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนบ้านพบพระกลางส่วนใหญ่พูดภาษาเหนือ นับถือศาสนาพุทธ มีความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น มีเส้นทางคมนาคมที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อสนับสนุนการเดินทางและการเกษตรของชุมชน ทิศเหนือติดกับบ้านพบพระเหนือ หมู่ที่ 1 ตำบลพบพระ ทิศใต้ติดกับบ้านพบพระใต้หมู่ที่ 3 ตำบลพบพระ ทิศตะวันออกติดกับบ้านผากระเจ้อหมู่ที่ 9 ตำบลพบพระ ทิศตะวันตกติดกับบ้านหมื่นรือชัยหมู่ที่ 5 ตำบลพบพระ แบ่งเขตการปกครองระหว่างเทศบาลตำบลพบพระ และองค์การบริหารส่วนตำบลพบพระ จำนวนประชากรทั้งหมด 357 คน แบ่งเป็นชาย 208 คน หญิง 149 คน จากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปทปี 2568 บริเวณพื้นที่ตั้งของบ้านพบพระกลาง มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง มีภูมิอากาศแบบร้อนชื้นตอนกลางวันอากาศจะร้อนชื้น ตอนกลางคืนอากาศจะค่อนข้างเย็น โดยแบ่งออกได้เป็น 3 ฤดู ได้แก่ ฤดูฝน ฤดูหนาว และฤดูร้อน บ้านพบพระกลาง ได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเป้าหมายหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ปี พุทธศักราช 2551 มีการส่งเสริมให้ดำเนินกิจกรรมสามสร้าง โดยชาวบ้านพบพระกลางทุกหลังคาเรือนได้ร่วมปฏิบัติการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร มีการปลูกพืชสวนครัวตามฤดูกาลเพื่อใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวันและลดค่าใช้จ่าย มีการเลี้ยงสัตว์และการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มคุณค่าของอาหาร เช่น ข้าวหลาม ผงพะโล้สูตรโบราณ ของกลุ่มเครื่องเทศบ้านพบพระกลาง สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะ ลดการใช้ผลิตภัณฑ์สร้างขยะ คัดแยกขยะนำกลับมาใช้ซ้ำ จัดการขยะอินทรีย์ในครัวเรือนลงในถังขยะเปียกเพื่อนำมาทำปุ๋ยหมัก มีการจัดสุขลักษณะในบ้านโดยการจัดบริเวณบ้านสะอาดเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์แพร่เชื้อโรคและไม่เป็นพาหะนำโรค และมีการใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างคุ้มค่า ประหยัดเกื้อกูลกัน และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ชาวบ้านพบพระกลางอยู่ร่วมกันแบบเครือญาติ มีการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเจือจุน ทำนุบำรุงพุทธศาสนา พัฒนาและปฏิบัติธรรมในวันสำคัญต่างๆ ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนในหมู่บ้าน และออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงเป็นประจำ บ้านพบพระกลางได้ขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน นำโดยนายพรชิต ทาสา ผู้ใหญ่บ้านพบพระกลาง บริหารจัดการชุมชนโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมผ่านการประชุม มีผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการชุมชนเป็นที่ยอมรับ มีข้อมูลและใช้ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน โดยมีเครื่องมือเพื่อการพัฒนาชุมชน ได้แก่ ข้อมูลจปท ข้อมูลกชช2ค ข้อมูล TP มาไก QM แผนชุมชน แผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาตำบล และเทคโนโลยีสารสนเทศ การช่วยเหลือครัวเรือน โดยทีมพี่เลี้ยง ผู้นำชุมชน กลุ่มองค์กรในพื้นที่ เยี่ยมเยือนสอบถามความต้องการ และร่วมกับหน่วยงานของรัฐ เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคม มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน มีการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน ช่วยให้การดำเนินงานมีความสะดวก รวดเร็ว และโปร่งใส ชาวบ้านพบพระกลางร่วมกันวิเคราะห์การทุจริตในระดับหมู่บ้านต่อชุมชน การปลุกจิตสำนึก การเป็นพลเมืองที่ดี มีวัฒนธรรมสุจริต ผ่านการประชาสัมพันธ์ และสร้างความตระหนักรู้ ร่วมกันดำเนินกิจกรรมปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ โดยอยู่ภายใต้แนวคิดคุณธรรม 5 ประการ คือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู และสร้างความโปร่งใสในหมู่บ้าน โดยจัดทำช่องทางการเผยแพร่ข้อมูล การแจ้งเบาะแสการทุจริต และช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนการทุจริตภายในหมู่บ้าน บ้านพบพระกลาง มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มอาชีพผู้ประกอบการชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชน ได้แก่ กลุ่มปลูกผักปลอดสาร ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านพบพระกลาง กลุ่มเครื่องเทศบ้านพบพระกลาง กลุ่มทำการเกษตร กลุ่มทำไม้กวาดดอกหญ้า และกลุ่มเลี้ยงไก่ มีกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล ได้แก่ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านพบพระกลาง กลุ่มกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีบ้านพบพระกลาง กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กลุ่มกองทุนฌาปนกิจประจำหมู่บ้าน กองทุนน้ำประปาหมู่บ้าน และธนาคารข้าว มีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ ได้แก่ เด็กแรกเกิด คลอดบุตร ทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียน ผู้สูงอายุมีกิจกรรมรดน้ำดำหัวและมอบของใช้ ปรับปรุงบ้านผู้ยากไร้ และซ่อมแซมถนนหมู่บ้าน บ้านพบพระกลาง ได้สรุปผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน อยู่ในระดับมั่งมีศรีสุขปี พุทธศักราช 2551 ชาวบ้านพบพระกลางยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ใช้หลักชุมชน ประชาธิปไตย มีธรรมาภิบาล อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ประชาชนในหมู่บ้านมีหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ ทั้งหลักศาสนา ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประเพณี วัฒนธรรม และกติกาของหมู่บ้าน มีความโดดเด่นในเรื่องการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านพบพระกลาง เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ส่งเสริมให้ครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความมั่นคงด้านอาหาร สนับสนุนเกษตรอินทรีย์ ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ เช่น เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลา และเลี้ยงหมู เพื่อนำมาใช้บริโภค จำหน่าย และการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร บ้านพบพระกลางดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในหมู่บ้านจนเกิดการเรียนรู้มีการพัฒนาปรับปรุงแก้ไข และต่อยอดผลการปฏิบัตินำไปสู่กระบวนการที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน การขยายผลและต่อยอดวิถีชีวิตตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านพบพระกลาง เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนจัดตั้งขึ้น เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องการเกษตรและการดำเนินชีวิตตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ ปลูกวันแม่ เกี่ยววันพ่อ เพื่อการแสดงถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในเรื่องของการทรงงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน และเพื่อปลูกฝังความรู้ ความเข้าใจ สร้างความตระหนักรู้เรื่องการพึ่งพาตนเองและความสัมพันธ์ในครอบครัว ได้เรียนรู้ผ่านการฝึกปฏิบัติจริง เช่น การทำนาข้าวในวันที่ 12 สิงหาคม การเกี่ยวข้าวในวันที่ 5 ธันวาคม การทำสวน ปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงไก่ไข่ และการทำปุ๋ยหมัก นอกจากนี้ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านพบพระกลาง ยังเป็นศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และกล้าไม้ และมีการนำแนวคิดตามหลักการปลูกพืชตามโครงการบ้านพอเพียง การปลูกผักโมเดล 30 ตารางวา ซึ่งเป็นแนวคิดที่แสดงให้เห็นว่าพื้นที่เล็กๆ ก็สามารถสร้างอาหารให้เพียงพอสำหรับครัวเรือนได้ หากรู้จักการวางแผนการใช้พื้นที่อย่างเหมาะสม มีการแบ่งโซนสำหรับปลูกผักหลายชนิด เช่น ผักบุ้ง คะน้า ผักกาด ต้นหอม ผักชี มะเขือ มีพื้นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์ขนาดเล็ก เช่น ไก่ไข่ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านพบพระกลาง จึงเป็นพื้นที่ต้นแบบการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และปลูกฝังแนวคิด พอเพียง พึ่งตนเองและแบ่งปัน ให้อย่างรากลึกในจิตใจของประชาชน ชาวอำเภอพบพระอย่างยั่งยืน สามารถนำไปปฏิบัติและเป็นแบบอย่างที่ดีในพื้นที่อื่น ๆ ต่อไป